ปกติเวลาเล่น Minecraft คุณคงไม่อยาก ใช่ไหมครับ ใช่ใช่
Yeah, yeah,
ใช่ใช่วันนี้ผมกับเพื่อนต้องพยายามตาย ว่าแต่ทำไมเพราะ Datapack นี้จะขวางไม่ให้เราตายนั่นเอง นอกจากจะมีคอปเตอร์ไม้ไผ่ที่หลุดมาจากโดเรมอน และการที่แม่เอาอาหารฝากให้ในเกมเพื่อไม่ให้เราหิวตาย ก็มีหลายวิธีแปลกที่เกมจะช่วยชีวิตเราอีกเพียบ เพราะงั้น editor เริ่มคลิปได้เลย เรียกเขียนว่า unkillable ไม่มีวันตาย เป้าหมายคืออะไรนะครับ เป้าหมายคืออะไรนะครับ
เฮ้ยเราฆ่าแกะไงฆ่าแกะก่อนเลยเอาเอาอาหารก่อนไง
อ๋อแต่เราแต่เราจะพยายามตายไม่ใช่เหรอ
เอ้ยจริงด้วย เราต้องพยายามตายนี่หว่า ไหนเดียวไหนดี
อู้มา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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรารอได้โอละมาวัด
ไหนลองดูดิ
ไม่ตกแน่
เฮ้ย
เฮ้ยคุณมีคอปเตอร์ไม้ไผ่ด้วย
เฮ้ย
หัวอะไรวะ
เอ้ยหลุดหลุดมาจากโดเรมอนเลย เย้ผมทำโต๊ะครับ เป้าหมายคือตายซึ่งปกติเราก็เอาพวกของเราเอาของเพื่อที่จะ
เอ้ยลองเล่น
อย่างนี้ดีกว่า
ระเบิด ที เอ็น ที ไง
เพราะว่า ที เอ็น ที ซอฟไปเขาได้รู้อยู่แล้วว่า ที เอ็น ที ได้โอเคแล้วนอกนี้ดูปกตินะ
มาดิ
มีข้อความขึ้นมาว่าก็คือมันบอกว่า
ฮะ
chris does mom เฮ้เฮ้ที่รักลูกลืมกล่องอาหารที่บ้านอย่าลืมกินอาหารให้อิ่มนะ รักจากแม่บ๊ายบาย
อ้าว <chuckles>
วันนี้ friendly กันแล้วผมได้เอฟเฟกต์ saturation ประมาณสองนาทีไม่ต้องกินอาหารเฮ้ยเดี๋ยวคุณละ
<chuckles> เฮ้ยเราจะไม่ทำอะไร
เอ้เต้าหู้เอ่ออันนี้นี่ฉันเองน้องสาวของคุณน้องสาวของพี่อ่ะเอาเอาเอาขนมมาให้
เขาเอาขนมมาให้อ่ะ
ที่ได้อะไรอ่ะขอดูหน่อย
เด็กอาหาร มันคลิเลย
โอ้ความอบอุ่นพี่สาวของพี่มันอบอุ่นเท่าแม่ผมได้ไง
ไม่หิว <chuckles> มันไม่หิวอ่ะ
โย โอ้อยากให้ Minecraft Hardcore เป็นงี้บ้างจังเลยอ่ะโอ้จบเกมง่ายจัดอ่ะ
<chuckles>
เฮ้ยซอมบี้ yeah bro นี่เสียงซอมบี้อยู่ อะไรอ่ะนี่คืออะไรอ่ะโอ้พี่ลองลงน้ำดิ ผมได้ที่ช่วยว่ายน้ำอ่ะ
Bro
อ๋อนี่ไงซอมบี้ เฮ้ย อ้าว
อ้าว
พี่ลองเดินแบบนั้น
นี่กระจอกยังอ่ะ
ว้าว
เอ้ยมาฆ่ากู เฮ้ยเรามาอยู่ข้างบน
อ้าว อ้าว
<chuckles>
เอา skeleton ก็เหมือนกันโอ้แล้วลาวายังไม่เจอลาวาเลย
ข้างบนข้างบนเรามาอยู่ข้างบน
อ๋อนั่นไงโอเคโอเคโอเค จบแล้วจบแล้ว
เฮ้ย อ้าว
โอ้ถอดมัน พี่เอาหมวกออก
<laughs> ไอ
โอเคโอเค
้
ผมได้หมวกอย่างเยอะพี่ผมมีถือหมวกได้ด้วยเนี่ย
<chuckles> ไอ้เราเว้ย
Oh my god
เรามี เรามีหมวกเป็นสิบอันนะ
my god
<chuckles>
<laughs> เราวิ่งเหมือนตายได้ใช่เราไม่ต้องกินอาหารเราโยนอาหารทิ้งไปเลย ไม่ถ้าผมตีพี่อะ เออ เจ็บปะ
อุ้ยเลือดลด
อ๋อโอเคนั่นนั่นนั่นเราก็จะปกติแต่แค่แบบในพี่พี่ต้องตีผมนะ
เนี่ยเลือดลด
ใช่ใช่ใช่เราปกติแต่เราต้องแบบตายแบบว่าแบบไม่ไม่ใช้เพื่อนนะ
อ๋อ
เราวิ่งเร็ววะ
เอา
อุ้ยย่า อุ้ยคุณยายคุณย่าเอาอาหารมาให้แบบว่าผมมีผมได้อาหารสี่ร้อยยี่สิบกิโลไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อย่า
โอเคโอเคว่ายน้ำกันเถอะอ่าไม่ให้จมน้ำโอ้โอ้
เดี๋ยว
นี่ไงกาเบล มันขุดเอง
bro
โอเคเราอยู่ด้านบนแล้วเราไม่มี plan แล้วอะตกลาวาก็ตกไม่ได้ทำอะไรก็ทำไม่ได้เราจะตายยังไงโดยที่สูงก็ไม่ได้โดนม็อบก็ไม่ได้ ม็อบตายห่า
เอาอย่างนี้เอง
ด้านหน้านี้มันมีทะเลทรายแล้วผมเห็นแคคตัสอยู่อะ ลองหาแคคตัสกันแคคตัสอืมอืมขอคิด plan กัน
ที่มีคนเอาพิซซ่ามาให้อะ
มีเดลิเวอรี่ของเต้าหู้เต้าหู้ได้แบบมีพิซซ่าด้วยเหรอมันได้เป็นพิซซ่าเลยนะ
ไม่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 
ผมจะลองเดินเข้าไปที่แคคตัสอันนี้ดู What
What
What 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 พี่เดินไปพี่เดินนู้นเดินไปนู้นเดินไปนู้นลองเอาตัวไปโดนแคคตัส
ทำไมโหดอ่ะน้องโอ้เอ้ยอ้าว
เอ้ยมันก็โดน ว้าว
ยิงยิงยิงอ้าว
อ่า
อุ้ยอุ้ยใครอะใครอะอุ้ยสีสีสวยมาก
เอ้ย เอ้ยฆ่าผมฆ่าผม เอาไอ้นั่นลอยอ่าลอยลอยไม่อยู่แล้วนี่มันทะเลน้ำเอ้ย Enderman
เฮ้ยมองหน้ามองหน้า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอา
เออ โอ้
เอา
เออ ไม่ได้ฆ่าไม่ได้ฆ่าผมไม่ได้เป็นคนฆ่าไม่มีอะไรแต่ผมได้อะ
<laughs> เ
creeper เป็นไง creeper ก็ลอยขึ้นเหมือนกันวะเนี่ย
เพื่อระเบิดอะ
เออ
เอา
เล่น Impossible ใหม่
โอ้ยมันไม่ให้เราดำน้ำ มันไม่ให้เราดำน้ำ
โอ้เกินเกิน มีฝืนฝืนธรรมชาติหรือลงลงลง
เอ้ยอื้อ
แล้วแล้วถ้าเราแบบทำอย่างเงี้ยพี่ถ้าเราทำอย่างเงี้ยจะเป็นไปได้ปะอย่างเงี้ย
อื้อ
เอามันทุบออกมัน
เออ <laughs>
ผมอยากให้ชีวิตผมมันง่ายแบบนี้บ้างจัง
จริงจริง
อ่าขอบคุณครับป๊าป๊า
เฮ้ยพ่อพ่อคือจะ
พ่อผมแม่ผมย่าผมใจดีหมดอะ เดี๋ยวผมมาทั้งครอบครัวแล้วพี่มาแค่พี่สาวคนเดียวอะแล้วก็ผู้ชายที่มามาส่งพิซซ่าให้อะมันง่ายเกินแม่มดแม่มดแม่มดต้องทำอะไรสักอย่างต้องปาน้ำยาพิษใส่ผมแล้วผมก็จะแบบ ตายอะ ตัวทีเมื่อกี้ผมทับเอาเอ่อ
<chuckles>
นั่นไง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  โกเลม
เอา
<laughs>
อะไร <chuckles>
ทำไมทำไมเศร้าอ่ะเศร้าก็ตบมาสิ
<chuckles>
<laughs> มันมีเสียงตบข้างๆกูเนี่ยเมื่อกี้มายังไง เฮ้ย
เฮ้ย what's <chuckles>
<laughs> ผมรู้ว่าคนปกติเขาไม่ทำอย่างเงี้ยช่างเถอะพี่พี่เกือบแบบเสียงแหบแล้ว Hey what's
<chuckles>
โอเคโอเคไปในเทิร์นเถอะ โอเคไป
เฮ้ยเย่
โอ้โอ้ดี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 โอเค ผมลองกันเถอะพี่
อู
เออ้ถือเตียงไม่ได้ถือเตียงไม่ได้
หายเลย
<laughs> เฮ้ยอ่าถือมือซ้ายได้ อ้าว <laughs> โอ้ my god
เออทำไมทำไมอยากนอน <chuckles>
หมูหมูหมู โอ้เฮ้ยนั่นไงนั่นไง
เออมันวิ่งตาม
นั่นไงนั่นไงไอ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 ยา อ่า
<chuckles> หมูหมู อืม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
<laughs>
ย นี่นี่บินลงบินลงเฮ้ยไปถึง โอเคโอเค วาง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  มันไม่ได้มีแค่นี้อยู่แล้วมันต้องมีวิธีตายผมเชื่อว่ามันมีวิธีตายครับ
จริงครับ
เออตกตก อ๋อ ไม่ตกไม่ตกชิวชิว เยี่ยแม่ ขอบคุณครับแม่
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เออไฟนี้ไม่ได้อ่ะ
อุ้ยเอาเอาหมวกออกเอาหมวกออก
มันต้องมันต้อง มันมันต้องเป็นอะไรที่แรงกว่านี้ไฟไฟสีฟ้าไงไฟสีฟ้าไงใน Soul Sand Valley อ่ะ อุ้ยป่าฟ้าว้าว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 
ว้าว
อิสระอิสระถ้าที่นี่ไม่ได้ก็ไป The End เพราะฉะนั้นเรามาฟาร์ม Ender Pearl นี้กัน ถ้ามอนมันติดอยู่ในบล็อกแล้วมันขึ้นสูงไม่ได้มันจะตายเลยอ่ะ
<chuckles>
อ๋อ แมกมาฆ่าฉันตายดีกว่าเพื่อนมันจะทุบบล็อกบนหัวแน่นอนทุบบล็อกบนหัวแน่นอน
เอ้ยขึ้นไม่ได้
ไม่ตายตายยังไงขอวิธีตายเปิดหนังสือมาเลย
<chuckles>
How to ตายศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งการตายต้องเป็น challenge ได้หรอวะ
ดี
เฮ้ยเจอภาษา Nether yeah bro
ไม่อยาก กินช้อปปิ้ง
ไปเลยไปเลยมันต้องถึงแน่นอน <laughs> มันต้องถึงแน่นอน <laughs> ไม่มีตัว Nether เลย ไหน Wither Skeleton ไหน Blaze ผมเจอ Blaze ตรงนู้น Blaze Blaze ทำอะไรได้บ้าง Blaze ทำอะไรได้บ้างเพื่อน มันก็เหมือน skeleton นะยิงมาแล้วก็หาย อ้าวตายเลยตายเลยเดี๋ยวมาหาตายเลยหุย wither skeleton
อ่าวิชา
เจอ skele อ่าเจอรังหมูเจอรังหมูโรงงานหมูปิ้ง ในในกล่องมีอะไร โอ้ my god โอ้ my god netherite สองก้อน เอ้ยเราไม่ใส่หมวกเราไม่ใส่หมวก diamond เราเราไม่ต้องใส่
ยูอยู่ไหนยูมานี่
ลาวาอยู่กลางลาวา อยู่กลางลาวา
เย่ เบอร์เบอร์เบอร์บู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 เบเบ
บลาบลาบลาเบลเบลเบลบลูบลูบลูเฮ้ยบลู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 
บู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 
ราชาลิงังกู ลิงังกูลิกูลิกูลิวาชาลิงังกู
เรามีของดีมาให้
โอ้โอ้
เรา
โอ้ ก่อนดีก่อนดี yes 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 ก่อนดี
เออ เลยนะ ใช่ใช่ของดีมากนี่
ก่อนดี yes what อ้าว พอจะมา tame strider แม่งไม่มีสักตัว yo
โลกนี้เกิดอะไรขึ้น
what the heck yo
อืม
อาหารอาหารนั่นแหละเดินมานั่นแหละเดินมานั่นแหละถูกแล้วถูกแล้วอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ yeah good boy
ข้างใน
เชื่อป่ะ เชื่อป่ะถ้าสมมติผมได้อันนี้มาแล้วเวลาผมเดินไปมันจะหาแป๊บเดียวแล้วก็เจอเลยมันอยู่ใกล้มากแค่แป๊บเดียวคือเราเราแบบ หันไปอีกทางนึงแล้วจะเจอ อ๋อจริงด้วยโอ้ gas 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 gas
เฮ้ยเย
เอาดูดิ
่
เฮ้ยเฮ้ย
ได้ไหมได้ไหม
เฮ้ยเลือดเลือดเหลือห้าแล้วเลือดเหลือห้าแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายได้แล้วตายได้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยตายได้แล้วเย้ เหลือหัวใจเดียว
เฮ้ย
เย้
เกมผมจะลองกระโดดลงไปเอ่อด้านล่างแบบ void อะ no survival มันเอาผมขึ้นมันได้ผมขึ้นไม่มีทางไม่มีทางไม่จริงไม่จริง มันพังตัวเอง โอเค
<laughs>
อ่ะทำไมเลือดมันลด Dude Dude.